สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ดู วิธีการใช้ลักษณะของการใช้งานมีดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่แค่ประมาณ หลักๆ น่าจะมีประมาณ2ชนิดที่ใช้ลักษณะของการตัด ถ้าสมมุติว่าเราตัดการ ตัดทอนออกไปนะครับ ลักษณะของการตัดไม้แบบ ค่อนข้างจะตรงนะครับ ถ้าสมมุติว่าตัดอันนี้เป็นตัดทอนก็คือตัดออกเป็นท่อนนะครับ หลังจากที่ไม้ล้มแล้วนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งหนึ่งที่ค่อนข้างจะตรงอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้มันก็จะมีลักษณะของงาน คล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็คืองาน ที่คนเฒ่าคนแก่ สมัยโบราณกินหมากนะครับ กินหมากก็จะกิน ลักษณะของเคี้ยวหมากนั่นแหละนะครับ ก็จะ ใช้สับแก่นคูนนะครับ ก็จะมีงานสับแก่นคูนกับแก่นขนุนนะครับ แก่นขนุนสำหรับย้อมผ้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการ ตัดที่ค่อนข้างจะตรงนะครับ นอกนั้นก็คือตัดเฉียงหมดนะครับ ลักษณะของแก่นคูนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือไม้คูนไม้คูนแห้งเลยนะครับ การจะตัดกินหมากเนี่ยครับก็จะ ตัดในส่วนของถากในส่วนของกระพี้ออกก่อนนะครับ ในส่วนของการตัดกระพี้ถากกระพี้นี่ก็ยังเป็นการถากเฉียงนะครับ ก็ยังเป็นการถากเฉียงอยู่ ทีนี้พอมาถึงแก่นนะครับ พอมาถึงแก่นเนี่ยการสับแก่นคูนเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะของการสับ แบบค่อนข้างจะ ตรงกับ ตัวเกณฑ์ไม้นะครับ ก็จะมีแค่2อย่างนี้แหละนะครับ นอกนั้นก็คือตัดเฉียงทั้งหมดนะครับในการใช้มีดนะครับ ลักษณะของการสับก็จะสับอย่างนี้นะครับ ก็สับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเอา แก่นคูนเนี่ยไปเคี้ยวนะครับ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของการกินไม้ของคมมีดนะครับ ในการสับแก่นคูนนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดสำหรับคม ซ้ายนะครับคมซ้าย แต่นี้พอเรามาดูลักษณะของการกินนะครับ เดี๋ยวผมสร้างรอยแผลก่อนนะครับสร้างรอยแผลก่อน นะครับลักษณะของการกินนะครับ มันจะไม่แฉลบนะครับมันจะไม่แฉลบมันจะต้องลงไปตรงๆนะครับ มันจะต้องลงไปตรงๆจนกว่าไอ้ตัวเนื้อ ของรอยบาก รอยนี้จะหมดนะครับแต่แล้วก็จะมีรอยต่อไปเรื่อยๆนะครับก็คือเป็นลักษณะของการสับแก่นคูนนะครับสังเกตดูการกินไม้ของคมมีดนะครับมันจะไม่มีการแฉลบนะครับ นี่คือรอยของมันนะครับ มันจะลงไปอย่างเงี้ยตลอดนะครับก็คือลงไปเป็นแนวตรงไม่มีเลี้ยวนะครับ ก็คือถ้าเราฟันตรงก็จะลงไปในแนวตรงเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันเลี้ยวเนี่ยนะครับพอมันเลี้ยวเนี่ยมันจะต้องเริ่มใหม่นะครับถ้าเริ่มใหม่ปุ๊บเนี่ยแล้วไอ้ที่ความสม่ำเสมอของแก่นคูนที่เราจะไปเคี้ยวหมากเนี่ยมันจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นมีดที่จะใช้ในงานลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะต้องเป็นมีดที่ค่อนข้างจะ ควบคุมง่ายนะครับนี่คืองานที่ใช้ลักษณะของการตัดแบบค่อนข้างจะตรงนะครับซึ่งแรงตัดการตัดในลักษณะเนี้ยแรงต้านจะเยอะมากนะครับซึ่งจะทำให้ไม้เนี่ย ดูแข็งไปเลยนะครับ การตัดจะเป็นการลักษณะของการตัดสับแบบสะบัดข้อเฉยๆนะครับ แล้วก็จะได้ ลักษณะของ แก่นคูนที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้มานะครับเป็นลักษณะของแก่นคูนที่จะไปเคี้ยวนะครับเวลาเคี้ยวเนี่ยมันจะไม่มีเสี้ยนนะครับถ้าเราฟันลักษณะเนี้ยนะครับ เวลามันจะไม่มีเสี้ยนมันจะไม่มีความแหลมคมนะครับเพราะฉะนั้นเวลากินหมากก็จะใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูลักษณะการฟันเมื่อกี้นี้กับบวกกับเสียงนะครับ เราจะมีความรู้สึกว่าไม้มันแข็งนะครับ แต่ว่าพอ เรามาเปลี่ยนท่าฟันนะครับ พอเปลี่ยนท่าฟันปุ๊บเสียงจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็อารมณ์ของไม้เนี่ยจะมีความอ่อนขึ้นนะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ คนโบราณถึง เลือกที่จะสร้างคมมีดให้ฟันเฉียงลักษณะเนี้ยได้เพื่อที่จะลดแรงต้าน ไม่ว่าไม้จะแข็งสักแค่ไหนนะครับ ถ้าเรามาฟันในลักษณะของ การฟันแบบเฉียงๆอย่างเงี้ยนะครับ 1ไม่กินแรง 2งานเบาลง ถนอมเครื่องมือนะครับ แล้ว ที่สำคัญก็คือเราสามารถทำงานต่อเนื่องได้นานๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในงานสับแก่นคูนนะครับจะไม่ นิยมลักษณะอย่างนี้นะครับ จะไม่นิยมสับในลักษณะนี้ เพราะว่ามันจะมีเสี้ยนแล้วก็เวลาไปเคี้ยวเนี่ยมันจะ เจ็บปากนะครับ มันจะสับเป็นลักษณะของการสับแบบเหมือนตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คืองานอีกอย่างหนึ่งของมีดนะครับ งานสับ แก่นคูนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ